ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจครับพองอ้าวตีกันให้ตายไปเลยตีกันให้ตายไปเลยเออ เฮ้ยเอ็งเด็กที่ไหนน่ะ เฮ้ยเอ็งเด็กที่ไหนวะตีกันมาเลยเวทีนี้ตีได้นะครับผม เออ ไอเพลงเนี้ยไอ้นักกล้ามมันชอบไปเปิดสงสารคนแถวห้องมันมากเลย จบเพลงนี้ไปแล้วนะผม ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขมากๆนะครับผม น่ารักน่ารักกันในทุกๆห้องด้วยนะครับผม
กดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ